นี่เราจะแหกปากกันทำไมวะเนี่ย
ไม่ได้หรอกไฮยาโตะเพราะว่ามันคือ acting แล้วอีกอย่างเรากำลังจะได้ในสิ่งที่เราพยายามมาตลอด
แล้วสิ่งที่นายพยายามทำมาตลอดนั้นมันคืออะไรกันล่ะ
นายคงไม่เข้าใจหรอกว่าแต้มอีกนิดเดียวเราก็จะสามารถคว้า rank heroic มาได้แล้ว
นายคิดว่ามันสำคัญมากขนาดนั้นเลยเหรอ
สำคัญมากสิเว้ยแล้วตอนนี้แกอยู่ rank อะไรล่ะ
ตอนนี้ฉันอยู่ rank Bronze เพราะฉันพยายามมามากแล้ว แต่ฉันก็ยังอยู่ rank Bronze
ก็เพราะอย่างนั้นไงนายเลยไม่เข้าใจฉันหรอกว่ามันลำบากขนาดไหนเพราะนายมันก็แค่
rank Bronze แล้วนายจะช่วยแบกฉันไหมล่ะโหมดดูโอก็ได้นะ
คงไม่ได้หรอกเพราะอีกแค่5แต้มฉันก็จะคว้ามันมาได้แล้วถ้าคืนฉันไปเล่นกับนายฉันคงต้องเสียแต้มเยอะแน่เลย
เพราะนายมันกาก สรุปแล้วนายจะไม่แบกฉันเหรอ
ใช่เพราะฉันไม่อยากแรงตก
งั้นทำไมนายไม่มาอยู่ rank Bronze กับฉันด้วยเลยล่ะ
นายว่ายังไงนะ
ถ้านายพาฉันขึ้นไม่ได้ ฉันก็จะพานายลงเอง
ไม่เลยเฮโตะ
โอ้โห ไปกันเลย
ปล่อยกู
มา เย่ถึงแล้ว เป็นยังไงล่ะ สนุกหรือเปล่า
ไอ้เพื่อนเหี้ย